ไงบ้างครับอาการบาดเจ็บหายสนิทหรือยังครับ
ครับก็ดีขึ้น เยอะครับก็ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมาก
ครับก็พร้อมที่จะลงเล่นเกมในวันพรุ่งนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็พร้อม <laughs> ถ้ามีโอกาส
อืมอืม
ก็ก็อยู่ที่ว่าโค้ชจะจะเลือก ใช้ใครในข้างหน้าครับ
อืม ครับพูดถึงโยโกฮามามารินอสหน่อยครับพรุ่งนี้เกมที่ต่อเนื่องกันหลายสัปดาห์แล้ว ไงบ้างครับ
ก็ ก็อย่างที่ที่ที่รู้แหละแบบทีมทีมทุกทีมในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นแบบ ถึงแม้ว่าเล่นในบ้านก็จริงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นเป็นงานหนักทุกๆนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ต้องพยายามทำงานหนักแล้วก็พยายามทำการบ้านแล้วก็
อืม อืม
วิธีการที่ที่จะลงไปเล่นอะไรเงี้ย
ครับ ผลงานนอกบ้านโอเคแล้วในบ้านสองเกมล่าสุด ยิงเขาไม่ได้เลยครับ ตรงนี้หวังว่าพรุ่งนี้จะเข้าฝักเข้าฟอร์มกันหรือเปล่า
ก็ก็ ก็ช่วงนี้มันมันมันเป็นเป็นนัดที่มันติดติดกันอะไรเงี้ยก็โอเคมัน
อืม
มันก็ต้องการชนะแหละเพียงแต่ว่ามันก็ต้องเริ่มจากการทำงานเริ่มจากการเล่นเล่นด้วยกันก่อนเล่นกันเป็นทีมอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าเราจะมีผลที่ดีตามมาอะไรเงี้ยใช่
อ่ะ โอเคครับ
ไหนของสองคนนี้ที่เราแบบพยายามที่จะ เอ่อ ทำทำตามเขาบ้าง
ก็อองลีก็น่าจะเป็นแบบเหมือนลูกยิง curve เขาอะไรเงี้ยมีความเร็วแล้วก็เป็นแบบ การยิงประตูแล้วก็การแบบเทคนิคที่แบบ เลี้ยงบอลอะไรเงี้ยส่วนเบิร์กแคมป์ก็เป็นเหมือนแบบว่า มันใช้สมองเยอะแล้วก็แบบจังหวะ first touch ของของเบิร์กแคมป์อะไรเงี้ยใช่
アンリに関しては。